เพื่อนๆสวัสดี นี่ วันนี้เราจะปอกมะพร้าวให้กิน มะพร้าวมีสองแบบเพื่อนๆจะให้ดู อันนี้ มะพร้าว อันนี้มะพร้าวทึนทึก ดูแล้วเพื่อนๆ เพื่อนแปลกใจ น้ำออก เพื่อนๆแล้วดูอีกลูกหนึ่งเพื่อนๆดูอีกลูกนะ เพื่อน ต้องดูลูกนี้ เปิดฝาก่อน นี่น้ำมะพร้าวลูกแรกกินได้ หวาน หวานเพื่อนดูลูกนี้ นี่คือมะพร้าวกะทินะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูข้างในแอนแอนนี่ โอ้ มะพร้าวกะทิ เพื่อนๆดูเนื้อดูเนื้อ เคยเห็นไหมนี่มะพร้าวกะทิ นี่ น้ำก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะเพื่อนๆนะ แต่เขาบอกว่าอร่อยมาก นี่ดูเนื้อ เนื้อจะฟูไหมเพื่อนๆหากินยากนะกินกับน้ำตาลก็ได้เนี่ยใส่น้ำตาลเนี่ย เนื้อจะนุ่ม เนี่ย นุ่มละมุน เนี่ย ให้เปรียบเทียบมะพร้าวสองอย่าง ดูเนื้อ อันนี้มะพร้าวกะทิ อันนี้มะพร้าวทั่วไป มันจะเป็นพันธุ์ของมันนะพันธุ์นี้จะหากินยากมาก อร่อยมาก อันนี้เนื้อมันจะธรรมดา อันนี้จะอร่อยกว่า หากินยากมากเพื่อนๆมะพร้าวกะทิ ไม่มะพร้าวกะทินะเพื่อนๆนี่มันจะนุ่ม น้ำตาล ดูเนื้อ เพื่อนๆดูเนื้อมันจะฟูๆนะเพื่อนๆนะ จะฟูๆ อร่อยมาก ต่างกัน เพื่อนดู เห็นไหม อันนี้ถ้าโรยน้ำตาลนะเพื่อน ทำขนมอร่อยมากนะเพื่อนเนาะ เนี่ย โอ้ย นุ่มด้วย เนี่ย ดูเนื้อดิ เพื่อน ละมุน ดูนี่เนื้อคนละอย่าง เนื้อคนละอย่าง เห็นไหม ตักไม่เข้าเห็นไหม แบบนี้ เนี่ย ตักง่ายมาก เนี่ย ฟู เนื้อมันจะฟูๆ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มะพร้าวกะทิ หากินยากนะ จะต้องเป็นพันธุ์ของเขา เป็นพันธุ์ของเขานะเพื่อนๆ มะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิ เพื่อนๆ มะพร้าวกะทิจ้า ยายเนียนพากิน สวัสดี คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ยายเนียนพากิน สวัสดี